มาติดตามในส่วนของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายค่ะ โดยนายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้แถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย มากที่สุดที่อำเภอเมืองค่ะ ห้าสิบเก้า ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี ห้า รายค่ะ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ขณะนี้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ด ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ ส่วนที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ตอนนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อรักษาตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เป็นผู้ป่วยหนัก สอง ราย และใช้เครื่องออกซิเจนแรงดันสูงทั้ง สอง ราย ในส่วนของปัจจัยที่ทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงขึ้นในจังหวัดอุดรธานีขณะนี้นะคะ มาจากการคัดกรองนักเรียน นักศึกษาก่อนเปิดเรียนแล้วพบติดเชื้อ ซึ่งพบเชื้อทั้งก่อนเข้าเรียนและหลังเข้าเรียน รวมถึงการรวมตัวทำกิจกรรมทางสังคม กิจกรรมงานบุญ ประเพณีต่างๆ งานเลี้ยงสังสรรค์ การแพร่ระบาดในครอบครัว ในชุมชน และผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเป็นต้นค่ะ